สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ยุคปลายนะครับ พระยุคปลาย จุดสังเกต ก็ดูได้จากอันดับแรก ตรงเส้นบังคับพิมพ์ องค์นี้ด้านขวาเห็นด้านบนเห็นแต่ด้านซ้ายถูกตัด ชิดเส้นบังคับพิมพ์ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ บางองค์ก็ ตัดขอบเห็นเส้น วาสนาฝั่งซ้ายชัดเจน บางองค์ก็ถูกตัดขอบ ชิดเส้นบังคับพิมพ์ทำให้มองไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เมื่อเรามองไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์ก็ต้องมาดูตรงจุดอื่น จุดอื่นที่จะต้องดูก็คือดูตรงการนั่ง พระยุคปลาย การนั่งจะเห็นหน้าแข้งซ้ายเล็กคมชัด แล้วก็เห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวานะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ องค์ที่กดพิมพ์ได้ลึกติดชัดก็จะเห็นพระบาทซ้ายชัดเจนนะครับ องค์ไหน กดพิมพ์ได้ไม่ลึกก็ อาจจะมองไม่เห็นพระบาทซ้าย จากนั้นก็มาดูตรงฐานสิงห์ ฐานสิงห์ของพระยุคปลาย จะเล็ก หัวฐานสิงห์จะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง ส่วนคมขวานก็จะแอ่นตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ ต่อไปเราก็มาดูตรงฐานล่างสุดหรือฐานเขียง ปลายฐานด้านขวาจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย แล้วก็บางพิมพ์ปลายงอนขึ้นเล็กน้อย อันดับสุดท้ายเราก็ต้องดูตรงฐานล่างสุด ตรงกลางฐานจะมีร่องเป็นแนวยาวซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ พระองค์นี้ เป็นพระที่ เก่าเก็บไม่ผ่านการเช็ดการล้างไม่ผ่านการใช้บูชา ความเก่าเห็นชัดเจน ปูนงอกขึ้นมา ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เส้นสายก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นพระที่ ธรรมชาติชัดเจน มีร่องรอยของการลงรักมาแต่ก่อนเก่านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง ส่วนด้านหลัง ก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด มีบิดมีเบี้ยวเล็กน้อยนะครับ เป็นธรรมชาติของพระที่มีอายุเก่าถึงยุค ส่วนพื้นผิวก็มีรอยปีรอยแยก รอยนอนด้น และเรายังเห็นร่องรอยของรักเก่าที่ยังติดอยู่ ด้านข้าง ตามขอบ ค่อนข้างจะราบเรียบ ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีปูนงอกขึ้นมากบปิดนะครับ พระองค์นี้ยังเห็นร่องรอยของการสไลด์ของมวลสาร แสดงว่าพระ น่าจะตัดขอบด้วยมือนะครับ ส่วนด้านใน องค์พระก็งดงามในเชิงพุทธศิลป์ พระเกศแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็พาดซุ้มออกไป พระพักตร์เหมือนผลมะตูมนะครับ มีใบหูข้างเดียว หน้าอกก็นูนเด่นซอกแขนลึก พระบาทซ้ายเห็นชัดเจน เส้นชายจีวรซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ก็เห็นชัดเจน ฐานสิงห์ก็ตามตำรานะครับ ส่วนฐานล่างสุด เราเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวชัดเจน อันนี้เป็นลักษณะของ พระยุคปลาย ส่วนพื้นผิวนะฮะ เราเห็นพื้นผิวที่มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ ผิวน่าจะมีความสูงความต่ำนะครับ ที่เราไม่เห็นในขณะนี้ก็เพราะว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ไม่ผ่านการเช็ดการล้าง ไม่ผ่านการใช้บูชา ภาพนี้เป็นภาพองค์เต็มด้านหน้านะครับ เป็นภาพที่ถ่ายเห็นถึงธรรมชาติของพระที่ เก่าและก็ไม่ผ่านการใช้บูชา เราจะเห็นปูนที่งอกขึ้นมา ค่อนข้างจะเยอะ เส้นสายก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พื้นผิว ก็มีความสูงความต่ำ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ งดงามสมบูรณ์ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เป็นหลังที่มีความมาตรฐาน จุดสำคัญของความเก่าก็คือเส้นสายต่างๆ จะไม่ตรงเหมือนไม้บรรทัด ต้องมีบิดมีเบี้ยว มีรอยปริรอยแยก ด้านหลังก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะครับ อย่างเช่นเม็ดนี้เป็นดินกำแพง มีร่องรอยของรักเก่าที่ยังติดอยู่ ส่วน มวลสาร อย่างอื่น โดยเฉพาะพวกเม็ดเล็กๆ ก็ต้องดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงครับ ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้า เราเห็นรอยปริรอยแยก เห็นร่องรอยของเส้นลักเก่าที่ยังติดอยู่ เห็นมวลสารซึ่งเป็นดินสีแดงดินกำแพง แล้วก็เป็นดินสีฟ้า มีแผ่นลัก ที่ยังติดอยู่ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของก้อนมวลสารนะครับ ในส่วนที่ลาดเอียง เราเห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ พื้นผิวบริเวณรอบๆก็มีร่องรอยของมวลสารปรากฏให้เราเห็นอย่างเช่นเม็ดนี้เป็นดินสีฟ้า ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงพระเกศ ซึ่ง พาดซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ มีร่องรอยของรักเก่าที่ยังติดอยู่ ถือว่าเป็นพระที่ มีธรรมชาติชัดเจน มี ธรรมชาติของ พระสมเด็จวัดระฆังชัดเจนนะครับ ภาพนี้เป็นบริเวณหน้าอก รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวานะครับ ในเนื้อก็มีมวลสารซ่อนอยู่อย่างเช่นเม็ดนี้ก็เป็นดินสีฟ้านะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงวงแขน ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติเส้นซ้ายขยุกขยิก ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นดินกำแพง ตรงนี้ก็เป็นดินสีฟ้า ตรงนี้น่าจะเป็นเม็ดเหล็กนะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงเส้นชายจีวรตรงหัวเข่าซ้าย พระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่จะมีเส้นชายจีวร ส่วนพระสมเด็จพิมพ์อื่นจะไม่มีเส้นชายจีวรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของมวลสาร สังเกตดูเส้นสายนะฮะมีความพลิ้ว พระองค์นี้ถ้าได้เอาขึ้นคอ สักพักหนึ่งเนื้อก็จะเปิดนะฮะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ชัดเจนเราจะเห็นมวลสารต่างๆชัดเจนขึ้น ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวานะครับตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ความเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังก็ปรากฏให้เราเห็นนั่นก็คือมีร่องรอยของการลงรักมาก่อนนะครับ พระสมเด็จที่มีรักติดอยู่ ก็มีโอกาสแท้เกิน 80% นะครับ แล้วก็ยิ่ง เก่า ยิ่งใช้เวลานานขึ้น รักต่างๆก็จะมีความเก่าให้เราเห็นชัดเจนขึ้น ภาพนี้เป็นภาพฐานบัว เส้นสายก็เป็นธรรมชาตินะฮะ เนื้อแห้งสนิท มวลสารก็ซ่อนอยู่ในเนื้อ ภาพนี้ก็เป็นหัวฐานบัวฝั่งซ้ายมือนะครับ มีความงดงามเป็นธรรมชาติ ภาพนี้เป็นฐานสิงห์ฝั่งขวามือ ตรงนี้เป็น หัวฐานสิงห์นะครับ ส่วนคมขวานก็มีความพลิ้วแอ่นตกท้องช้างเล็กน้อย ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ฝั่งซ้ายมือนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็น เราต้องวิเคราะห์ดู ธรรมชาติ ที่ปรากฏให้เรา เห็น ว่าจะมีธรรมชาติแบบไหน จะมีธรรมชาติของความเก่าหรือเปล่า มีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า ภาพนี้ก็เป็นหัวฐานล่างสุด ฝั่งขวามือ ปลายฐานจะตัดเฉียงเล็กน้อย ร่องรอยของรักเก่าก็ยังติดอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้ายมือ ปลายฐานจะตัดตรงกว่าฝั่งขวามือนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านขวามือ ตรงนี้เป็นเม็ดเหล็กนะครับเป็นพวกเหล็กไหลเงินยวง พื้นผิวเนื้อในจริงๆก็เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็สีน้ำตาลที่เราเห็น ก็เป็นสีน้ำตาลของปูนที่งอกขึ้นมา แล้วก็ความเก่าลงไปจับ ตรงนี้ก็เป็นแขนขวานะครับ พระองค์นี้ดูจากภาพถ่ายที่ถ่ายด้วยกล้องมือถือธรรมดา เราก็ไม่เห็นความงดงาม เราไม่เห็นพวกมวลสารต่างๆ ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูง เราก็จะเห็น ร่องรอย รายละเอียดต่างๆที่ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่ง ขวามือนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เป็นมวลสารเป็น ดินสีฟ้า นะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีความสูงความต่ำ สีดำๆที่เราเห็นเป็นส่วนที่ต่ำ แล้วก็มีลักเกาะอยู่นะครับ แต่แล้วก็สี ขาวใสแบบนี้ก็เป็นส่วนที่สูงนะครับ ไม่ว่าด้านในหรือด้านนอก ขององค์พระก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้ก็เป็นภาพฝั่งซ้ายขององค์พระ สังเกตดูสีสันนะฮะจะมีหลากสี ผสมปนเปกันไป ซึ่งเป็นลักษณะของธรรมชาติ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตนะครับ ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นซอกแขนซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบตามมุมนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของสีของน้ำลักที่ยังติดอยู่ เนื้อในจริงๆจะเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย ตรงนี้ก็เป็นเศษลักที่ติดอยู่ค่อนข้างจะหนานะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพด้านหลังขององค์พระเช่นเดียวกัน ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตรงพื้นผิว จะสังเกตเห็นว่าจะมีรอยแตก นะฮะ แล้วก็มีลักติดอยู่ ผิวก็มีความสูงความต่ำพอสมควรนะครับ ภาพนี้ถ่ายเห็นถึงมวลสารต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นดินกำแพง ตรงนี้เป็นดินสีเหลือง ส่วนด้านในเนื้อพระก็มีจุดดำจุดแดงปรากฏให้เราเห็น ตลอดจน จุดสีขาวเล็กๆของผงวิเศษผงพระพุทธคุณ ภาพนี้ก็ถ่ายเห็นถึงมวลสารนะฮะ เป็นดินสีฟ้า ดินสีเขียว แล้วก็พวกเศษพาน พวกเศษลัก แล้วก็พวกเหล็กไหล ก็มีให้เราเห็นนะครับ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่างนะฮะ ซึ่งเราจะมา จดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ในตำแหน่งนี้ ตอนนี้เรามาดูองค์พระ ด้วยกล้องกำลังขยายสูงไว้ด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า ก็ปรากฏว่ามีการเซตตัว เนื้อก็มีความสูงความต่ำ มีรอยปีรอยแยกนะครับ แล้วก็เห็นมวลสารต่างๆ ลำคอค่อนข้างจะสูงนะครับ สอดรับกับหน้าอกที่นูนเด่น รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ แขนก็วางเป็นธรรมชาติ เส้นสายมีความพิ้วขยุกขยิกนะครับ พระองค์ไหน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อเรียบตึง ไม่มียับ ไม่มีย่น ไม่มีสูง ไม่มีต่ำ ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ พระสมเด็จองค์นี้มวลสารก็ค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ ถือว่า เป็นพระที่โอเค มีดินสีต่างๆปรากฏให้เราเห็น มีเหล็กไหลปรากฏให้เราเห็นนะครับ ส่วนทองคำยังหาไม่เจอนะครับ น่าจะซ่อนอยู่ใน องค์พระ ปกติ มวลสารพระสมเด็จจะมีการผสมทองคำด้วยนะครับ ซึ่งเป็นทองคำเปลวที่ขุดจากองค์พระประธาน มาผสม ส่วนถ้าเป็น วาระพิเศษ ทองคำก็จะเป็นลักษณะเป็นชิ้น ซึ่งได้มาจากพวกร้านทอง ซึ่งคนจีนเอามาถวายให้นะครับ พระสมเด็จก็จะมีพระพุทธคุณที่ ครบทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโภคทรัพย์ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย การศึกษาสะสมในยุคปัจจุบัน เราต้องดูความเป็นธรรมชาติ ให้เป็น ดูความเก่าให้เป็นนะครับ เรา ควรจะเลิกดูในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง ความเหมือนความคล้ายนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์กันครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ อันดับแรกก็ต้องดูตามขอบตามมุมก่อนว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า พระสมเด็จที่มีความเก่า ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบตามมุมนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีรอยปริรอยแยก มีปูนงอกนะฮะ ถ้าองค์ไหน ตามขอบตามมุม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จ ที่มีอายุเก่าถึงยุคนะฮะ จากนั้นก็มาดูตรงพื้นผิว ว่ามีความสูงความต่ำหรือเปล่านะครับ พระสมเด็จที่มีความเก่าจะมีการงอกของปูน ทำให้ผิว มียับมีย่นมีสูงมีต่ำนะครับ ถ้าท่านแยกแยะ ความใหม่ความเก่าเป็น ท่านก็จะมีโอกาสที่ ได้พระแท้ๆมาครอบครอง ส่วนเรื่องแท้เก๊ ท่านก็สามารถตัดสินใจเองได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นไปให้ใครดู ไม่จำเป็นต้อง เอาขึ้นไปให้เซียนดูนะครับ ทั้งนี้ เขาก็ต้องตีเก๊อยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ซื้อ นะครับ ส่วนเราก็ไปเชื่อเซียน นึกว่าเขาเก่ง ที่เขาบอกเก๊ก็ต้องเก๊ตามเขา ความจริงเป็นคำพูดในเชิงธุรกิจ เป็นการปฏิเสธที่จะซื้อพระนะครับ ราคาพระสมเด็จไม่มีราคากลางนะครับ ราคาที่ลูกค้าที่คุณมี สามารถซื้อได้ถือว่าเป็นราคาที่ดีที่สุด และคุณก็ ไม่ควรจะไป ฝากใครขายนะครับ เพราะว่า กลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่ม ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ คนซื้อก็มีน้อย คนเก็บสะสมมีเยอะ ปัญหาใหญ่ก็คือเวลา ท่านเอาพระไปให้เซียนดู แล้วก็ถูกเขาตีเก๊เพราะเขาไม่ซื้อ นะครับ ถ้าเราตัด ปัญหาในเรื่องของราคาพระสมเด็จ เลิกคิดเรื่อง ราคาเงินล้าน เราก็หมดปัญหาในเรื่อง การถูก ตีพระ ว่าเก๊นะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ความเก่าของ เนื้อพระสมเด็จ ซึ่งสร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ ที่ เชื่อถือได้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปแล้วนะครับ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลัก น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนผิวพระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้น แต่ถ้าพระองค์นี้เป็นพระใหม่ เป็นพระที่ไม่มีปูนเปลือกหอยอยู่ในเนื้อ เช่นทำจากเรซิน ทำจากปูนพลาสเตอร์ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระ จะกระจายหายไปนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ดูเนื้อพระว่ามีมวลสารอะไรบ้าง ก็ปรากฏว่ามีมวลสารค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นดินสีเหลือง ตรงนี้ก็เป็นดินกำแพงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นดินสีฟ้า เศษลักเศษฐานก็ยังติดอยู่ จุดดำจุดแดงก็ซ่อนอยู่ในเนื้อนะครับ ความเก่าเห็นชัดเจน เอกลักษณ์ของวัดระฆังเห็นชัดเจนนั่นก็คือ มีลักติดอยู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังลงไปในตำแหน่งที่หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นซ้ายไว้ เพื่อที่จะดูว่า น้ำยาที่หยดลงไปจะมีลักษณะแบบไหน พระองค์นี้เป็นพระเก่าหรือพระใหม่นะครับ พระสมเด็จ ที่ศึกษาในเรื่องของความเก่า ศึกษาในเรื่องแบบอนุรักษ์นิยม ก็จะไม่กลัวในเรื่องของการพิสูจน์นะครับ สามารถพิสูจน์ได้ ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆนะครับ ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลัก แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค ซึ่งตรงกับคำโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจาก ปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อเราพิสูจน์เสร็จก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออก เพื่อไม่ให้พระเกิด ความด่างขาดความสวยงาม หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดู องค์พระกันต่อ มาดูส่วนบนนะครับ มาดูว่าพระที่ผ่านการพิสูจน์ในเรื่องของความเก่าแล้วจะมีลักษณะแบบไหน พระองค์นี้เป็นพระที่เก่าเก็บ ไม่ผ่านการเช็ดการล้าง ไม่ผ่านการใช้บูชา สภาพจะเป็นยังไง นะครับ ถ้าเราได้เห็นบ่อยๆเราก็จะเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติขององค์พระ ว่าพระเก่า แล้วก็เป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ สูง จะมีธรรมชาติแบบไหนนะครับ เราศึกษาความเก่า ศึกษาพระเก่า ซึ่งมีอายุเกิน150ปี ก็ต้องดูความเก่าให้เป็นนะครับ มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ มีมวลสารหลากหลาย ดินก็มีหลายสีนะครับ เหล็กไหลไพดำเหล็กไหลเงินยวงก็ปรากฏให้เราเห็น เป็นพระที่ ค่อนข้างจะ โอเค มวลสารจัดจ้านนะครับ ความเก่าชัดเจน พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ จำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัย มีความงดงามคลาสสิก เส้นสายสมบูรณ์ มวลสารจัดจ้าน ความเก่าชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพโอเค นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ